สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมเจมส์เกมเมอร์ทีวี วันนี้เราก็จะมาอัดคลิป part 2กันนะครับ วันนี้ เราจะมาดูโปเกมอนกัน ผมได้โปเกมอนตัวใหม่มา การูล่าครับ
Kangaskhan!
เอ็ด
Gengar!
นี่ครับ ค้างแล้วครับตอนนี้ค้างแล้ว ก็มากด อันนี้คือกดจากบัฟนะครับ
Squirt, squirt. Squirtle.
นี่ครับ
Kangaskhan!
สวัสดีตอนเช้า
Archops. Archops. Squirtle. Squirtle.
อูนี่ของเรานี่ของเราแล้วก็ซ่าเลย
Squirtle.
ใช่แล้วผมก็มีคนกดซับตะไคร้น้อยนะ ก็ใครดูคลิปนี้ก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับ มันก็อาจจะไม่ได้สาระ กลับบ้านแป๊บ นี่สั่งอาหารแป๊บ ถ้าใครสนใจจะมาอยู่บ้านหลังนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยผมไม่อยู่ก็ไม่อยู่เลยนะครับ บ้านนี้ไม่มีใครอยู่ นะครับบ้านบนภูเขาครับ สวยงาม ตรงนี้คือที่ PVP ตรงนี้ก็คือที่ PVP โปเกมอนนะครับ ซึ่งมีคนเกรียนไปสองสามอย่าง สีขาว สีขาวก็สีขาวสองอันสีแดงอัน มีไอ้พวกโรคจิตเกรียนนะครับ ผมขอจบการคลิปนี้นะครับ